รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตี่ลี่ฮวงจุ้ย สาเหตุที่ทำให้บ้านไม่น่าอยู่ ครอบครัวแตกแยก มักเริ่มต้นจากการมีปากเสียงเล็กๆน้อยๆ แล้วเรื่องราวในวันนี้ก็เป็นเช่นนั้น ที่มีอะไรนิดหน่อยก็เถียงกันตำหนิกัน จนทำให้ต่างคนต่างอยู่
ชื่อนางสาวศิริวสรนะคะนามสกุลศิริชานนท์ชื่อเล่นอันค่ะอายุ 26 ปีค่ะตอนนี้ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศเป็นบริษัทลูกพี่ลูกน้องค่ะรับเหมาถมที่ติดตามเพจจากพี่สะใภ้ค่ะพี่สะใภ้สนใจเรื่องตี่ลี่ฮวงจุ้ยหนูก็เลยได้ดูคลิปตามพี่สะใภ้ค่ะหนูก็สายมูด้วยค่ะชอบเรื่องแบบนี้แล้วคือมันปรับใช้แล้วมันตรงมากเลยค่ะพอดูคลิปแล้ว มันตรงแล้วก็ปรับแก้อะไรอย่างเงี้ยมันตรงกับที่อาจารย์พูดมาหมดเลยค่ะเรื่องหันหัวนอนค่ะทิศหัวนอนเป็นคลิปแรกๆที่หนูดูเลยค่ะเพราะว่าบ้านหนูหันหัวนอนออกนอกบ้านหมดเลยค่ะก็จะอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยคุยกันก็อาจจะหงุดหงิดอะไรกันบ้างทะเลาะมีปากเสียงกันบ้างที่ส่งเรื่องราวคือหนูอยากรู้ว่าที่หนูปรับไปถูกต้องหรือเปล่าอยากให้อาจารย์มาดูบ้านให้ด้วยค่ะ บ้านหลังนี้อยู่มา10 ปีค่ะมีป๊าแม่แล้วก็หนูแล้วก็น้องอีก2 คนค่ะ
ครอบครัวของคุณอันก็ดูอบอุ่นดีนะครับ แต่ทำไมถึงชอบเถียงกัน ชอบอารมณ์เสียใส่กัน คุยกันไม่รู้เรื่อง
ปัญหาเรื่องแรกนะคะเรื่องของ อารมณ์ของคนนะคะเรื่องป๊าแล้วน้องอีก2 คนนะคะ จะแบบมีเกิดอาการแบบทะเลาะกันง่ายคุยกันนิดนึงอาจจะมีปากเสียงกันมันก็เลยแบบว่าบ้านหนูก็เลยพยายามไม่คุยกันนะคะหันหน้าหันหลังเข้าหากันเพราะว่าถ้าคุยกันอาจจะทะเลาะกันเสียงดังก็เลยแบบตัดปัญหาไม่ค่อยคุยกันเพราะว่า หงุดหงิดง่ายมีปากเสียงอะค่ะหนูก็ไม่แน่ใจหนูก็เลยให้น้องๆอะปรับแก้ ทางป๊าน้องแล้วก็น้องอีก2 คนนะคะปรับแก้ตามก็ ทะเลาะกันน้อยลงมากเลยค่ะ แทบไม่มีเลยค่ะคือหนูเป็นคนไม่ค่อยจำอะค่ะคือน้องแค่ขึ้นเสียงนิดนึงอะหนูก็ขึ้นแล้วอะพี่หนูก็จะทะเลาะกันแบบเรื่องเล็กน้อยหนูกับน้องเป็นคนไม่ค่อยจำอะพี่ เล็กน้อยหนูก็แบบทะเลาะกันแล้วอะสุดท้ายก็ดีกันเพราะเป็นพี่น้องกันสุดท้ายก็คุยกันเหมือนเดิม
การกระทบกระทั่งระหว่างพี่น้อง ดูแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ แต่สำหรับตัวคุณอัน เธอรู้สึกว่าไม่ปกติ เพราะตัวของคุณพ่อก็มีเรื่องของอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงง่าย มีอะไรนิดหน่อยก็จะหงุดหงิดง่ายเช่นเดียวกัน
ป๊าเป็นคนเจ้าระเบียบค่ะต้องป๊าต้องคือเป็นคนเจ้าระเบียบแล้วแบบคนสะอาดอะไรเงี้ยตรงนี้ตรงนั้นคือส่วนใหญ่จะทะเลาะกับป๊ามากกว่าเก็บผ้าอะไรเงี้ยป๊าอยากให้เก็บประมาณบ่ายสามบ่ายสี่อะไรเงี้ยต้องมาเก็บผ้าใครอยู่บ้านก็ต้องเป็นคนเก็บผ้าถ้าไม่เก็บผ้าป๊าก็จะแบบอารมณ์ขึ้นง่ายอะค่ะเขาต้องเป็นคนมีระเบียบทุกอย่างต้องเรียบร้อยพี่บ้านอะไรเงี้ยต้องเรียบร้อยกวาดบ้านถูบ้านอะไรเงี้ยเขาจะให้บ้านเรียบร้อยก็เลยมีตรงเนี้ยพี่ถ้าหนูไม่ทำก็จะแบบทะเลาะกัน เกิดปากเสียงกันเพราะว่าตอนนั้นหนูอาจจะยุ่งอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ทำในณเวลานั้นแต่ป๊าเขาอยากให้ทำในณเวลานั้นก็เลยอาจจะทะเลาะกันนะคะการที่พ่อเป็นคนมีระเบียบมันดีค่ะทำให้บ้านสะอาดแล้วก็น่าอยู่เรียบร้อยค่ะ หนูนอนกับแม่ซึ่งหนูไม่มีห้องใช่ไหมหนูนอนกับแม่แล้วน้องสองคนมีได้เฟอร์นิเจอร์กันหนูว่าถามป๊าทำไมป๊าไม่ซื้อให้หนู แล้วถ้าซื้อให้อิงเอิญก็ทะเลาะกันเรื่องนี้ป๊าก็บอกว่าก็ซื้อให้ทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เหตุผลนะพี่มีห้องหนูห้องเดียวที่ไม่มีห้องส่วนตัวหนูนอนกับแม่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เหมือนทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา สุดท้ายป๊าก็ให้เงินหนูมาแทนไม่ได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์ให้
นอกจากเรื่องของอารมณ์ของคนในครอบครัวแล้ว คุณอันก็ยังเป็นห่วงเรื่องกิจการของคุณพ่ออีกด้วย เพราะเห็นว่าขาดทุนถึงหลักล้าน
คุณพ่อนะคะทำธุรกิจรับเหมาถมที่นะคะเมื่อปลายปี63แล้วก็ เพิ่งเริ่มทำค่ะออกจากงานอายุ50กว่ามาเริ่มทำธุรกิจเต็มตัวแล้วก็เจอผลขาดทุนเพราะว่าด้วยเศรษฐกิจสภาพอากาศด้วยค่ะถ้าฝนตกการถมที่มันก็เป็นไปได้ช้าขึ้นทำให้มีต้นทุนสูงขึ้นทำให้ขาดทุนแบบหลักล้านเพราะอาจจะเป็นมือใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะปรึกษาค่ะเพราะออกจากอายุงาน50และเงินเดือน6หลักแล้วแบบมันมั่นคงมากอะตอนนั้นอะ แล้วต้องออกจากงานมาก็มีปรึกษาครอบครัวค่ะทุกครอบครัวก็เห็นด้วยมีน้องคนเล็กคนเดียวที่ไม่เห็นด้วยเขารู้สึกว่ากสิกรตอนนี้ก็มั่นคงแล้วแต่คนอื่นเขาอยากเห็นป๊าทำมีธุรกิจของตัวเองหนูก็สนับสนุนค่ะน้องอีก2คนก็สนับสนุน พ่อก็ปรึกษาค่ะว่าก็ตอนนี้ก็พยายามทำงานให้มันมีได้กำไรมากขึ้นนะคะก็หนูก็เป็นกำลังใจให้คุณพ่อได้อย่างเดียวค่ะ แต่ก็เลยแบบอยากรู้ว่าบ้านมันเกี่ยวหรือเปล่าที่แบบมีผลขาดทุนตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีค่ะเพราะว่าตอนนี้บริษัทก็พยายามตอนนี้บริษัทมีงานเข้ามาเรื่อยๆตรงนี้อาจจะแบบกลบขาดทุนในอนาคตได้แต่มันขึ้นอยู่ปีนี้ค่ะใช่ค่ะหนูคิดว่าตอนแรกหนูคิดว่ามีอาจบ้านจะมีส่วนหรือเปล่าเพราะหนูได้ดูคลิปหลายๆคลิปอะค่ะแก้ที่หนูปรับแก้เองนะคะก็คือ มีซิงค์บานเขาเรียกอะไรเคาน์เตอร์ซิงค์ข้างล่างนะคะป๊าเป็นคนแบบว่าสกัดเพราะว่าตอนนั้นอาจารย์บอกว่าเคาน์เตอร์ประธานหน้าบ้านมันจะไม่ดีหนูก็เลยสกัดไม่รู้ถูกเปล่าใช้ไม้เข้าไปแทน แล้วก็เรื่องเงินเหมือนกันค่ะเรื่องเงินบ้านหนูก็มีปัญหาเรื่องเงินก็เลยเอาธรณี5 คูณ 5กั้นประตูหลังไว้ แล้วก็หิ้งพระค่ะหันไปหน้าบ้านตอนแรกน้องไม่เชื่อค่ะแต่น้องคนกลางอะค่ะเขาเปิดประตูใช่ไหมคะจะเจอเตียงเขาพอดีเขาจะเกิดเหตุการณ์นอนไม่หลับค่ะหนูก็เลยแชร์ที่อาจารย์โพสต์นะคะให้เขาแล้วเขาก็บอก แก้ตอนนั้นเลยค่ะขอแก้ตอนนั้นเลยเพราะเขาว่าเกิดอาการนอนไม่หลับจริงๆหนูก็ไปช่วยแก้หันตรงหันเตียงตอนนี้บ้านหนูหันไปทางซ้ายหมดเลยค่ะนอนขวางบ้านกันหมดเลย
คุณอันพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนในครอบครัวรักกันช่วยเหลือกันไม่ใช่มาทะเลาะหรือมีปากเสียงกันเอง ช่วงหน้าเราไปดูบ้านของคุณอันกันครับ ว่าเป็นยังไง มีจุดไหนที่แก้ไปแล้วบ้างและยังมีจุดไหนที่ผิดอยู่หรือเปล่า พักสักครู่ครับ ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
สวัสดีค่ะอาจารย์ธนวัน รบกวนอาจารย์ช่วยหนูดูบ้านหน่อยนะคะวันนี้บ้านหนูพอดีมีเกิดเหตุการณ์ ว่าคนในบ้านอารมณ์ร้อนค่ะแล้วก็มีธุรกิจขาดทุนค่ะอยากสอบถามอาจารย์ว่าบ้านหลังตรงข้ามอะค่ะมีจั่วใช่จั่ว จะส่งผลเสียกับบ้านเราหรือเปล่าอะคะแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาค่ะมีหม้อแปลงไฟฟ้าด้วย แล้วก็โรงจอดรถนะคะหนูถ้าหันออกนอกบ้านอะอยู่ทางขวามือค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์ไปดูในบ้านต่อค่ะ
ปัญหาของบ้านหลังนี้ที่ภายนอกนะครับหันไปทางทิศใต้เนี่ยทิศหลักเลยเนี่ยอันนี้ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอดีทิศหลักแล้วไปเจอหม้อแปลงอยู่2ฝั่งเลยอันนี้อันตรายมากคือเกี่ยวกับโรคร้ายคือโรคมะเร็งนะครับแล้วก็มีปัญหาของโรคที่เราเป็นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามไอ้หม้อแปลงตัวนี้จะส่งผลให้โรคตัวนั้นมันสามารถเกิดขึ้นเร็วขึ้นนะครับกับตามภาพที่เราเห็นจั่วอยู่ตรงข้ามอันนี้จั่วนี่ถือว่าเป็นจั่วครับแต่ว่าอันนี้เล็กน้อยครับเบาบางว่าอันนี้ไม่ต้องแก้ไขอะไรก็ได้นะครับที่อันตรายคือแก้หม้อแปลงไฟก่อนนะครับ ลักษณะของที่จอดรถอยู่ฝั่งขวาอันนี้มองได้เลยคือสรุปเลยครับก็คือบ้านเสือนะครับเพราะว่าเรามองหันหน้าออกที่จอดรถอยู่ฝั่งขวามืออันนี้บ้านเสือแน่นอนครับผู้หญิงมีอำนาจครับ
เราตามคุณอันเข้าไปดูภายในบ้านกันครับ
แล้วมีห้องตรงข้ามหน้าบ้านนะคะเป็นห้องเก็บของแม่ เก็บของแล้วก็แต่งตัวห้องแม่ค่ะอยากทราบว่าควรต่อเติมไหมคะห้องนี้ต่อเติมไปด้านหลังข้างนอกค่ะเพิ่มข้างนอกก็จะมีห้องใต้บันไดค่ะเก็บของของครอบครัวอยู่ในนี้ค่ะ นี่นะคะห้องป๋านะคะ ป๋าก็จะหันหัวออกจากหน้าบ้านหันไปทางซ้ายมือนะคะเปิดมาก็จะชนประตูนะคะ หนูทำม่านยึดไว้ค่ะแล้วก็โต๊ะทำงานก็จะหันออกนอกบ้านค่ะและจะมีทีวีปลายเท้าห้องส่วนนี้เป็นอยู่โซนหน้าบ้านนะคะเป็นห้องของคุณพ่อค่ะป๊าหนูเองค่ะตอนแรกหันหัวออกนอกบ้านค่ะแล้วก็แอร์ลงหัวค่ะพอหนูได้ดูคลิปอาจารย์หนูก็ให้ป๊าหันข้างค่ะ
ลักษณะที่เดินตรงไปแล้วเนี่ยเราไม่มีอะไรขวางเลยนะครับเดินไปถึงหลังบ้านเป็นห้องเก็บของเลยอันนี้ไม่ผิดนะครับแต่ว่าประเด็นคือห้องหลักคือห้องเก็บของข้างหลังนั้นนะเป็นห้องที่ดีที่สุดนะครับจริงๆแล้วห้องนั้นไม่ควรเป็นห้องเก็บของควรจะเป็นห้องที่อยู่อาศัยของคุณพ่อนะครับซึ่งจากที่เราเห็นนะคุณพ่อก็นอนชั้นล่างอยู่แล้วแต่ว่าไปนอนโซนกลางบ้านนะครับส่วนห้องที่ดีที่สุดดันเป็นห้องเก็บของผมแนะนำให้ย้ายจากตำแหน่งพ่อที่นอนห้องตรงกลางมานอนห้องนี้จะดีกว่าครับ ลักษณะของเสาอยู่กลางบ้านนะครับจริงๆแล้วเสาตัวนี้มันมีผลนะครับถ้ามันเป็นเสาโดดๆเลย ตามตำราจีนโบราณเนี่ยเขาบอกว่าการมีเสาอยู่กลางบ้านเนี่ยมันเหมือนมีน็อตมีสกรูอยู่กลางลำตัวเราอันนี้ไม่ดีนะครับวิธีการแก้เสาอันนี้ง่ายมากครับเอาตู้อะไรก็ได้ครับมาวางชิดติดเสาเลยเท่ากับเสาตัวนี้จะหายไปทันทีอันนี้แก้ไม่ยากครับ แต่ตามภาพแล้วนะครับอาจจะเห็นแล้วว่าห้องข้างหลังมันแคบก็อาจจะต้องทำเป็นห้องเก็บของไปนะครับแล้วก็ไปจัดตำแหน่งของคุณพ่ออาจจะมาอยู่ในโซนใกล้กับห้องเก็บของขอให้มาอยู่โซนหลังสุดเลยแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่กลางบ้านอยู่นะครับถือว่าตรงนี้ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ลักษณะของห้องนอนคุณพ่อปัจจุบันนะครับเปิดประตูเข้ามาแล้วประตูห้องเนี่ยเฉี่ยวขาเลยนะครับโซนล่างนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยจะเฉี่ยวตรงไหนก็ตามถือว่าเรานอนขวางประตูนะครับอันนี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องการผ่าตัดได้แน่นอนนะครับแล้วก็เห็นว่าคุณพ่อได้การผ่าตัดมาแล้วนะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพมาแล้วผมแนะนำถ้าเรายังอยากจะนอนห้องนี้นะครับไม่ปิดม่านที่ประตูก็กางมุ้งนอนครับตำแหน่งนอนของทุกคนนะครับจริงๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับเขาถูกกำหนดมาตายตัวเลยนะครับว่าเรายืนหันออกหน้าบ้านเนี่ยฝั่งซ้ายมือคือตำแหน่งมังกรผู้ชายต้องนอนฝั่งนั้นฝั่งขวาคือตำแหน่งเสือนะครับก็คือผู้หญิงต้องนอนฝั่งนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่เราหันหัวนอนไปหน้าบ้านลักษณะนี้คือการเป็นทั้งเสือทั้งมังกรบ้านนี้อยู่ลำบากครับอาจจะมีปากเสียงกันตลอดเวลาอันนี้นอนไม่ได้ครับ แต่จากตามภาพที่อาจารย์เห็นนะครับเขาเอาม่านปิดไปที่ประตูเลยจริงๆแล้วถามว่าได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องครอบคลุมวงกบไปเลยก็คือเป็นการรูดม่านปิดให้ประตูบานนี้หายไปเลยแต่ตอนนี้เขาปิดเฉพาะประตูเวลาเขาเปิดประตูม่านก็ตามประตูออกมาอันนี้ไม่ได้นะครับผมแนะนำให้ทำม่านปิดรูดไปเลยนะครับปิดทั้งวงกบไปเลยเวลาจะเดินเข้าออกก็ให้รูดม่านออกแล้วก็เปิดประตู
ต่อไปนะคะโซนห้องครัวนะคะ เคาน์เตอร์ครัวตรงนี้ประธานหน้าบ้านค่ะหนูได้ปรับแก้จากหลังจากดูคลิปอาจารย์สกัดข้างล่างออกค่ะให้ปลาสกัดแล้วเอาไม้เข้าแทน นะคะนี่ค่ะก็ไว้เก็บของเหมือนเดิม ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำค่ะห้องน้ำหันข้างนะคะประตูหันข้างสเต็ปต่ำลง7 เซนและโถส้วมหันก็หันข้างเหมือนกันค่ะ ค่ะต่อไปประตูหลังบ้านค่ะ ประตูมุ้งไอเหล็กดัดดึงเข้านะคะประตูหลังผลักออกหนูได้ทำธรณีกั้นค่ะ5 คูณ 5 เซนค่ะ หลังจากได้ดูคลิปอาจารย์แต่ตอนนี้ก็แบบเก็บเงินได้เพิ่มขึ้นจริงๆค่ะอาจารย์ ออกหลังออกจากบ้านนะคะ เป็นโซนซักล้างค่ะแล้วก็มีทำอาหารบ้างค่ะ ถ้าอาจารย์ถ้าต่อเติมถ้าต่อเติมมาข้างหลังจากห้องที่ถามอะค่ะต่อเติมมาถ้าต่อเติมแค่ฝั่งเดียวจะเป็นถือว่าเป็นบ้านหลังหักหรือไหมใช่ไหมคะ หนูกลัวว่าถ้าต่อเติมเป็นบ้านหลังหักหนูก็จะไม่กล้าค่ะ ก็อยากสอบถามอาจารย์ดูค่ะ
แล้วตอนนี้เรามาถึงจุดหลังบ้านนะครับเขาแก้ไขโดยที่การเอาเนินซิงค์ใต้ปูนออกแล้วก็ใช้เป็นไม้แทนแล้วก็มาใส่ธรณีหลังบ้านตอนนี้ปัญหาการเงินปัญหาติดขัดของธุรกิจก็เริ่มคลี่คลายครับเข้าสู่ในสภาวะปกติเพราะตอนนี้เขาหยุดการใช้เงินโดยการใส่ธรณีไปแล้วนะครับ ลักษณะของเขาที่ออกประตูหลังบ้านมาแล้วอยากจะต่อเติมนะครับผมแนะนำให้ต่อเติมเต็มทั้งหมดเลยนะครับอย่าต่อเติมเฉพาะห้องเก็บของนะครับถ้าต่อเติมเฉพาะห้องเก็บของอาจจะเป็นบ้านเว้าบ้านแหว่งได้นะครับ
ต่อไปเชิญอาจารย์ไปดูชั้น2ของบ้านหนูนะคะ
ตามคุณอันขึ้นไปชั้น2กันดีกว่าครับ ว่าห้องนอนแต่ละห้องเป็นยังไงกันบ้าง
หิ้งพระนะคะเป็นชั้นต่อเติมบันไดขึ้นมาค่ะและตอนแรกพระหิ้งพระจะหันไปด้านซ้ายนะคะแต่หนูได้ดูคลิปอาจารย์ว่าพระต้องหันออกนอกบ้านหนูก็เลยจัดพระหันออกนอกบ้านนะคะและมีฉากกันไม่ทราบว่าถูกหลักตามตี่ลี่ฮวงจุ้ยหรือเปล่าคะ ห้องนอน ด้านหน้านะคะเป็นห้องนอนของน้องสาวคนเล็กค่ะ ตอนแรก ห้องน้อง หันหัวออกนอกบ้านค่ะแต่หนูให้หันข้างน้องก็เลือกหันทางซ้ายค่ะ ตอนนี้หันข้างแล้วค่ะ แล้วก็ห้องนอนอีกข้างหลังก็เหมือนกันค่ะตอนแรกหันออกหน้าบ้าน เจอประตูชนเข้าไปก็ทำให้ตื่นนอนบ่อยก็เลยหันข้างแล้วค่ะตอนนี้หันทางซ้ายแล้ว ห้องต่อไปนะคะ เป็นห้องน้ำครับอยากทราบอาจารย์ค่ะว่าห้องน้ำเนี่ยค่ะประตูชนกับบันไดที่จะขึ้นไปทางหิ้งพระค่ะจะเป็นอะไรไหมคะหันประตูหันออกนอกบ้านค่ะหันออกหน้าบ้านค่ะ ต่อไปนี่เป็นห้องหนูนะคะหนูจะนอนกับแม่ค่ะ เตียงบนเป็นเตียง ข้างบนเป็นเตียงแม่ค่ะข้างล่างเป็นเตียงหนู แล้วหลอดไฟหนูได้ทำการแก้ไปค่ะตอนแรกหลอดไฟอยู่ตรงกลางที่นอนค่ะหนูย้ายลงออกมาทางปลายเตียงค่ะ แต่ก่อนหันหัวทางซ้ายเลยค่ะหันหัวออก อันนี้โต๊ะทำงานหนูนะคะ แล้วจะมีห้องน้ำนะคะห้องน้ำในห้องนอนหนูดูคลิปอาจารย์ว่าต้องมีม่านกั้น หนูก็กั้นแล้วก็ประตูผลักเข้าแล้วก็สเต็ปต่ำ7 เซนค่ะ และสิ่งที่หนูอยากถามอาจารย์ค่ะระเบียงหลังบ้านนะคะ บ้านหนูไม่ทำอะไรมา10 ปีเลยค่ะปล่อยโล่งอย่างเงี้ยจะมีปัญหาอะไรส่งผลอะไรต่อฮวงจุ้ยบ้านหรือเปล่าคะ คือปิดตายเลยค่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเปิดอะค่ะแล้วก็ทิ้งร้างไว้อย่างเงี้ยเลยค่ะ ไม่ได้ทำอะไรมา10 ปีแล้วค่ะ เดินได้แค่ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ไม่ได้ทำอะไรมานานแล้วอะ
ตอนนี้กำลังขึ้นชั้น2นะครับอาจารย์เห็นแล้วก็คือตอนนี้บันไดตรงกับประตูห้องน้ำเลยนะครับลักษณะวิธีแก้หาน้ำเต้าลูกเล็กมาติดไปก็ได้นะครับตอนนี้ประตูกับบันไดตรงกันเขาเรียกว่าทางเดินวิญญาณอันนี้ให้ไม่ได้นะครับตอนนี้เรากำลังเดินเข้าห้องทางซ้ายมือนะครับโซนหน้าเป็นคุณแม่กับคุณอันนอนนะครับซึ่งคุณแม่ก็นอนขวางบ้านแล้วซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขานอนหันหัวไปหน้าบ้านกันนะครับแต่ตอนนี้เขาสามารถฟังแล้วก็นำไปแก้ไขเองก่อนแล้วก็คือการนอนขวางบ้านปัญหาครอบครัวที่มีปากเสียงกันตลอดเวลาตอนนี้ก็เบาลงนะครับอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ตอนนี้ตำแหน่งนอนของทุกห้องที่อาจารย์เห็นก็คือทุกคนนอนขวางบ้านแต่ว่าห้องโซนหน้าเนี่ยกลายเป็นน้องๆนอนกับคุณแม่นอนและคุณอันนอนแต่จะมีน้องคนหนึ่งที่นอนโซนหลังบ้านน่ะตรงนั้นจะเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในบ้านหลังนี้นะครับเป็นรองแค่พ่อคนเดียวนะครับเพราะว่าคุณพ่อนอนชั้นล่างส่วนน้องที่นอนโซนหลังตรงนี้ก็จะมีอำนาจมากขึ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ทุกคนทำธุรกิจแล้วก็ไม่เป็นไรครับให้นอนขวางบ้านให้ถูกต้องแล้วก็จัดตำแหน่งตามที่อาจารย์บอกตรงนี้จะสามารถสร้างความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ครับโต๊ะทำงานของคุณอันที่อยู่ในห้องนอนนะครับจริงๆแล้วผมอยากให้แบ่งส่วนเอานะครับว่าตำแหน่งห้องทำงานกับห้องนอนให้แยกออกจากกันแต่ว่าในพื้นที่ที่มันจำกัดตอนนี้เราสามารถวางตำแหน่งตรงนั้นถูกต้องไหม ถูกต้องนะครับหันหน้าออกหน้าบ้านแล้วอยู่โซนฝั่งซ้ายนะครับแต่ว่าเห็นบอกว่าโซนหลังเดินออกไปเป็นระเบียงนะครับประตูหลังตรงนั้นจริงๆแล้วนั่งได้ไหมนั่งได้แต่ไม่ให้ตรงกับประตูนะครับส่วนเดินออกไประเบียงตรงนี้เป็นระเบียงที่เดินออกมาเขาบอกว่ามีระเบียงหลังบ้านบ้านหลังนี้โสดทุกคนครับเพราะว่าลูกสาวจะแต่งไม่ออกผมแนะนำให้ล้อมกรงครับล้อมเป็นเหล็กลูกกรงทั้งหมดให้ปิดนะเท่ากับบ้านหลังนี้จะถือว่าไม่มีระเบียงหลังบ้านแล้วนะครับอันนี้จะสามารถแก้ได้ทันทีครับ มีหลอดไฟตรงหัวตรงตำแหน่งโต๊ะทำงานอันนี้ผมให้ขยับออกนะครับให้ขยับว่าตรงกับโต๊ะได้แต่ตรงกับเก้าอี้ไม่ได้นะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องการปวดศีรษะได้ก็แนะนำให้เอาหลอดไฟออกถ้ามันไม่สามารถขยับได้นะครับ
คุณอันก็ได้พาดูบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากที่อาจารย์ได้เห็นจะมีจุดไหนที่ทำให้ครอบครัวของคุณอันยังมีจุดที่ผิดอยู่ และจุดไหนที่ส่งผลให้ครอบครัวมีปากเสียงกัน เราไปฟังอาจารย์ธนวันต์จิรเจริญเวชสรุปกันดีกว่าครับ
สรุปเลยนะครับบ้านหลังนี้นะครับหลังจากที่เขาได้ไปปรับเปลี่ยนแก้ไขในตำแหน่งนอนของเขา ครอบครัวก็กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมครับสภาวะอยู่ในสภาวะปกตินะครับไม่มีปากเสียงกันนะครับก็ถือว่าตอนนี้ตำแหน่งทุกอย่างของภายในบ้านเริ่มคุยกันรู้เรื่องตำแหน่งของการทำธุรกิจเขาเปลี่ยนซิงค์ใต้ครัวให้เป็นไม้สามารถกั้นธรณีหลังบ้านแล้วให้การใช้ออกของเงินเนี่ยมันยังถูกควบคุมไว้ในการใช้จ่ายนะครับส่วนตำแหน่งหน้าบ้านที่มีประตูเป็นบานสไลด์เป็นบ้านหันทิศใต้อันนี้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับแต่ให้ไปใส่ธรณีก็คือการไหลออกของทรัพย์ตัวนี้นะครับลูกค้าติดต่อธุรกิจแล้วไหลย้อนกลับ ตอนนี้ทุกอย่างจัดภายในบ้านได้ดังถูกต้องแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ควรสำคัญคือประสบการณ์ครับ ธุรกิจอะไรก็ตาม ถ้าเราไม่มีความชำนาญอย่าเพิ่งลงทุนเยอะครับ ให้อยู่ในการแค่เริ่มต้นของการลงทุน ถ้าธุรกิจเรามีความชำนาญแล้ว คุณสามารถลงทุนได้อย่างเต็มที่ครับ
เอาล่ะครับ เราก็ได้รู้คำตอบและวิธีแก้ไขจากอาจารย์ธนวันต์จิรเจริญเวชกันอย่างชัดเจนแล้ว วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอันด้วยนะครับ ที่มาเล่าเรื่องราวชีวิต เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับทางรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย ทางรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย อยากให้ทุกคนลองไปดูตำแหน่งการนอนของตัวเองกันนะครับ ว่าหันผิดหรือเปล่า ระวังคนในบ้านจะมีปากเสียงกันนะครับ และถ้าท่านใดอยากให้อาจารย์ไปช่วยแก้ไขปัญหา สามารถส่งเรื่องราวมาได้ที่ Facebook Fanpage รายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย แล้วปัญหาของคุณจะมีทางออกแน่นอน พักสักครู่ครับ ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ช่วงแบไตความรู้จากตำราตี่ลี่ฮวงจุ้ย บ้านส่งผลมีปากเสียงทะเลาะวิวาท
วันนี้แบไตอาจารย์จะมาให้ความรู้ว่าตำแหน่งไหนบ้างที่ทำให้บ้านหลังนี้มีปัญหาปากเสียงกันนะครับ สิ่งแรกเลยบ้านอกแตกครับ มีช่องทางเดินอยู่ตรงกลางบ้าน ไม่ซ้ายก็ไม่ไป ไม่ขวาก็ไม่ไปนะครับ อยู่ตรงกลางบ้านเขาเรียกว่าบ้านอกแตกเก่งทั้งคู่ครับ ผู้ชายผู้หญิงเก่งทั้งคู่ อันนี้มีปัญหาครอบครัวได้ก็คืออาจจะมีปัญหาการทะเลาะวิวาทกันนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือมีทางเข้าทั้งสองทางเลย ก็คือมีเสาอยู่ตรงกลาง หรือมีตู้โชว์อยู่ตรงกลางแล้วก็เดินแหวกซ้ายขวาครับ คือเข้าได้ทั้งสองทาง อันนี้เขาก็เรียกว่าบ้านอกแตกเหมือนกันนะครับ ก็คือเข้าได้ทั้งสองทาง มีปัญหาปากเสียงเก่งทั้งคู่ครับ ทั้งผู้ชายผู้หญิง จุดอีกจุดหนึ่งเลยที่สำคัญเลยคือการหันหัวนอนไปหน้าบ้านนะครับ อันนี้คู่สามีภรรยาถ้านอนด้วยกันเมื่อไหร่มีโอกาสแยกทางกันสูงนะครับ ก็จะมีปัญหาปากเสียงกัน อันนี้คือ 3 จุดหลักๆเลยครับของวันนี้นะครับที่เกี่ยวกับปัญหาของการมีปากเสียงของคนภายในบ้านครับ
ช่วงถามตอบกับอาจารย์ธนวัน
สำหรับคำถามวันนี้นะครับของคุณอุทัยวันนะครับ จริงๆแล้วคำถามนี้ผมได้ยินมาบ่อยมากแล้วครับเขาบอกว่าบางทีมีเสาอยู่หน้าบ้าน หรือเงาของเสาไฟฟ้าหน้าบ้านทับมาอยู่ที่ตัวบ้านมีผลทางฮวงจุ้ยไหมจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวนะครับ เพราะว่าเสาเงาเนี่ยมันมีสำหรับทุกที่ทุกทางอยู่แล้วครับ ถ้าเป็นเสาเงาของบ้านเสาเงาของต้นไม้มาทับตัวบ้านก็ไม่ได้มีผลนะนั่นคือร่มเงานะครับ แต่ว่าถ้าเสาไฟฟ้ามีหม้อแปลงไฟอันนี้สิผิดแน่นอนครับ อย่าไปกลัวเรื่องเงาของเสาไฟฟ้านะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
ถ้าคุณมีคำถาม อาจารย์มีคำตอบให้คุณแน่นอน ใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ เข้าไปดูกติการ่วมสนุกที่หน้า Facebook Fanpage รายการตี่ลี่ฮวงจุ้ยได้เลยครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไร ปัญหาจะหนักแค่ไหน ห้ามพลาดนะครับ กับรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย ทุกวันเสาร์เวลา บ่ายโมง 15 ทาง PPTV HD 36